ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาแสดงการ Test Bench หรือว่าการ Simulation นะสองรูปแบบให้ดูนะครับ อ่าเราก็จะใช้วงจรเดิมเนี่ยที่เราเคยวาดไว้นะครับ ก็คือวงจรนี้แล้วก็จะมี truth table ก็คือตามนี้นะครับ ก็ฟังก์ชันก็จะเป็น A bar B บวกกับ B บวก C แล้วก็ bar ทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็น timing diagram เนาะเดี๋ยวเราผมลองเข้า ไอ เอส อี นะครับที่เราเคยวาดไว้นะครับ ก็จะมีทิปเล็กๆบางอย่างนะครับที่ที่ที่ใช้งานนะ <coughs> ช้านิดหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะก็เป็นรูปนี้นะครับ เป็นรูปนี้ที่ที่ที่เราวาดไว้นะครับ ที่เราวาดไว้ ก็จะเป็นรูปลักษณะอย่างนี้นะครับ เนาะ A B C ตามตามที่เราวาดไว้เลย ทีนี้ วิธีวิธีการ Test Bench เนี่ยนะครับ หรือว่าการทดสอบ Simulation เนี่ยทำได้สองแบบนะครับ ที่ที่ผมเคยพูดไปครั้งที่แล้วนะครับ ก็คืออันแรกก็คือ อ่า การ Simulation โดยใช้ตัว iSimulation นะครับ เนื่องจากถ้าถ้าเราทำเป็น Schematic เนี่ย เราใช้ iSimulation ได้นะครับ เราก็ไปที่ Simulation นะครับ นะ อ่าเดี๋ยวผมมีทริคอันหนึ่งก็คืออย่างที่ว่าปกติเวลาเราเขียนเนี่ย เราก็จะต้องมีแบบของเรานิดนึงนะ เราก็อาจจะต้องใส่ตัว คล้ายๆ label อะนะครับ เป็น title เข้าไป นะครับ ก็นี่เห็นไหมมีสวยๆนิดนึงครับ ก็ใส่เข้าไปหน่อยนะครับ ก็เป็นเช่นบอกว่า basic combination นะครับ แล้วก็ชื่อผู้เขียนก็จะเป็น จะเป็น S ชัยมูลก็ว่าไป แล้วเป็นทริคเฉยๆเนาะเป็นทริคเฉยๆแล้วก็ใส่นี้เข้าไปเฉยๆเป็นว่าเป็นของเราเราทำนะครับ แล้วก็เราไปที่ simulation นะครับ simulation เราก็เลือก นะ ก็จะมี เห็นไหมครับ มี behavior ตัว behavior เนี่ย ถ้าเราทิกตรงเนี้ยมันจะไม่มี behavior เพราะว่ามันเป็น ตัว อ่า schematic เนาะ เดี๋ยวเราก็ซิมนะครับว่า ตัวเนี้ยมันก็จะรัน ขึ้นไปนะครับ โดยใช้ผมตั้งไว้เป็น i iSim นะครับ เนาะ โอเค A B C นะแล้วก็ อย่างอย่างที่อย่างที่เราทำนะครับ ก็คือถ้าเราอยากดูตัวนี้นะครับ C ก็เป็น อันนี้ B เหรอ อ่า A B C C ก็เป็นอ่า less significant bit นะครับ A เป็น most significant bit นะครับ เพราะนั้นก็เพราะนั้น A ก็จะมีค่าผมจะทำเป็น clock เนาะถ้าจำได้นะครับ ก็จะ ผมเอาสักอย่างที่ผมเคยทำก็คือสี่ microsec นะครับ นะแล้วก็ B ก็จะกลายเป็นสอง microsec นะครับ แล้วก็ A เอ้ย C เป็น less significant bit ก็จะกลายเป็น หนึ่ง microsec นะ แล้วก็ทำการ เราส่วนเรามีแปดเราสักเก้าก็ได้ครับเก้า microsec ก็ได้ ก็จะ simulate นะครับอ่าแล้วก็ hold นะครับ <coughs> กราฟเราก็จะเห็นว่า A B C เนี่ย F ก็จะเป็น อะไรครับศูนย์ หนึ่งเราก็จะดูเทียบนี้ก็ได้เราเทียบกับตัวนี้ก็ได้ที่เราเราทดสอบไว้นะครับว่ามันตรงไหมตาม truth table ไหม นะครับแล้วกราฟมันตรงไหมนะครับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับ ครับหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามตัวแล้วก็ศูนย์ สามตัวนะครับ นะหนึ่ง สามตัวแล้วก็ศูนย์ สามตัวแล้วก็มาหนึ่งแล้วก็จะวนกลับนะ เราสามารถทำตัวนี้นะครับให้อยู่เป็น bus ได้คือทำเป็นเหมือนสามบิตอะครับถ้าเรามี input สามบิตหรืออะไรเงี้ยเราก็ visual bus ได้ก็เป็นเขียนเป็น input ก็ได้ครับ input ก็จะเป็นตัวเลขให้นะครับว่าศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งไล่ไปตามนี้เราสามารถ extend ได้เนาะ ว่าเป็นยังไงนะครับ จริงๆทำตัวเดียวก็ได้ทำที่ F อ่าเป็นฟังก์ชันก็ได้ครับเป็น output ก็ได้ครับ คือเราอยากอ่านเป็นค่าเป็นตัวเลขเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นเนาะ แล้วแต่นะครับสามารถทำได้หมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ทดสอบถ้ามันเป็น อ่า schematic นะครับทีนี้สมมติว่าถ้าเราเขียนไม่ใช่ schematic เช่นเราใช้ เอช ดี แอล เช่นใช้ VHDL เนี่ยเราจะ test bench ยังไงแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากเราวาด schematic แล้วนะครับ ผมก็ จะ test bench นะครับโดยการทำรูปนี้นะครับโดย ใช้ VHDL test ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำยังไงนะครับก็คือเหมือนเดิมมาที่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไป ไป simulation ก็ได้ครับมา simulation อะไรก็ได้นะครับแล้วเราก็ add new source ใหม่ นะครับ ให้เป็น VHDL test นะครับ ก็ผมก็จะเขียนเป็น VHDL test basic นะนึกไป มันก็จะ generate ในรูปนี้นะครับ generate เป็นโค้ด VHDL ให้เรานะครับ เนี่ยก็จะเป็นตาม standard ของมันเลยนะครับ เป็น template ของมันครับ อันนี้มัน A B C เพื่อให้มันเรียงตรงๆ ก็ใส่นี้เป็น B แล้ว อ่า B น่าจะอยู่ข้างบนเนาะนะครับ ทีนี้ตรงที่โค้ดที่เราจะใส่นะครับเนี่ยนะครับ ก็คือจุดนี้เขาบอกว่าตั้งแต่ตรงนี้ไป test bench ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นจุดที่เราใส่ค่าเข้าไปว่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือจุดนี้ลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเขียนเช่น ตัวนี้คือเป็น time timing มานะครับ เราจะเขียนปกติคือ wait for กี่วินาที เช่นผมใส่ สิบ nanosec นะครับ สิบ nanosec เราให้อะไรทำนะครับ มันเป็นภาษา VHDL เนาะ เพราะฉะนั้นเช่นบอกว่าให้บอกว่า A เท่ากับ หนึ่งก็ได้หนึ่งแล้วอะไรครับ B B เท่ากับ ศูนย์นะครับ อันนี้เราจะ test นะครับ จริงๆมันเรา test ได้ทุกกรณีนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเราก็จะต้องทำเป็นตารางหมายถึงว่าทำทุกเคสก็คือเป็น แปด กรณีก็ได้นะครับ คือการ test แบบนี้นะครับ เหมาะกับเพราะว่าเรามีโค้ดเป็น VHDL นะครับ เราจะ test ยังไงนะครับ ถ้า simulation เอ่อถ้ามี schematic โอเค เราใช้ iSim ได้ แต่ว่าถ้ากรณีที่เป็นเป็น VHDL code เราจะ test ยังไงนะครับตัวอย่างผมทำอันหนึ่งให้ดูก็ได้ เราต้องการ test เนี่ยว่า input เป็นอย่างเงี้ย output มันจะตรงหรือเปล่านะครับ ทีนี้เรามาดู เราต้องเลือกตัวที่เป็น test bench ให้ได้นะครับสังเกตว่าตัวที่ใช่เนี่ยมันจะมีตัวนี้เราก็ผมขอดูก่อนว่ามัน อันนี้มันถูกไหมโอเค VHDL test bench นะครับโอเคถ้ามันเช็คแล้วมันไม่มี error เราก็ rerun ได้ ตัวนี้ก็จะ generate เหมือนเดิม มันก็จะเข้าไปเหมือนคล้ายๆ iSim นั่นแหละ แต่ว่ามันจะ generate โดยใช้ตัว VHDL code เนาะ test bench นะเห็นไหมครับ ก็จะมีเราก็เมื่อกี้นะครับ เราก็ A A เป็นศูนย์นะครับ B เป็นหนึ่ง C เป็นหนึ่งนะครับ ก็จะได้อันนี้ออกมานะทีนี้มันก็จะเกิดซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราทำทุกสิบวินาทีอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับทำทุกสิบ nanosec นะครับ มันก็จะเกิดไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการทำทั้งหมดนะครับ ต้องการทำทั้งหมดนะ เนื่องจากมันมี แปด เคสนะครับ เราก็ไล่ไปสิครับ แล้วก็เป็น A เป็นเท่าไหร่ครับ A เป็นศูนย์ B เป็นศูนย์ C เป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ wait for minute แล้วก็ copy ตัวนี้มานะครับ copy มา ไล่ไป A เป็นศูนย์ B เป็นศูนย์ C เป็นหนึ่งก็ไล่ให้มันครบทุกกรณีเนาะ อันนี้ผมก็เขียนไว้ละนะครับ ผมว่าเอาอันนี้มา เดี๋ยวผมก็ copy ตัวนี้มานะครับ โอเค อันนี้ก็จะไล่ครบทุกกรณีละนะครับ เอ่อเราก็เช็ค เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคำสั่งเราถูกไหมนะครับ ตัว syntax ของเนี่ยมันถูกไหม ถ้าถูกก็อ่าแล้วก็ generate นะครับ ตรงนี้เราปรับเปลี่ยนได้นะครับ ว่าจะเอากี่กี่ nanosec นะครับเนาะนะครับ แล้วก็ไล่ไปดูเห็นไหมก็จะเป็นตามก็จะเกิดซ้ำๆไปเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราตั้งไว้เราอ่า โอ้อ่านะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ F A B C เดี๋ยวผม B ให้ดูเลื่อนมาให้เลยอืมอ่าดูตรงนี้ก็ได้ครับ อ่า A B C เนี่ยนะครับ มันดูตัวเล็กเนาะนะครับ เนี่ยก็จะกลายเป็นเนี่ยครับ F ก็เป็นหนึ่งอ่าหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งสามตัวนะครับนะครับ F ก็คือหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งสามตัวแล้วก็ศูนย์สามตัวครับหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สามตัวก็จะไล่ไปตรงนี้มันอยู่ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็จะซูมเข้าซูมออกแล้วแต่เราจะดูตรงไหน มันก็จะเกิดซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นคือวิดีโอนี้ผมต้องการให้ให้รู้ว่าตัวระบบในการ test นะทดสอบเนี่ยนะครับ ตรงนี้ถ้าเราดู workflow มันนะครับ ดู workflow มันจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ตัว test มันเนี่ยทำได้สองอันนะครับ ก็คือถ้าเป็น schematic อะปกติก็คือเราใช้ iSim ได้ หรือว่าจริงๆใช้ Model Sim ได้ หรือถ้าเป็นโค้ดเราก็ใช้ VHDL นะครับ ตัว Test Bench ได้นะครับ จริงๆตรงเนี้ยนะครับ เราสามารถเราดูได้นะ อย่างเช่นเรา add new source เนี่ยนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการ Test Bench มีทั้ง VHDL เป็นมี Verilog Test Bench ไหนฮะเนี่ยครับ test ได้นะครับ ได้ทั้งสองแบบนะ จริงๆผมเอาโชว์เฉพาะ VHDL ให้ดูนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ